Reading for you โดยแมวเหมียว วันนี้เสนอ ยันทุนนิมุตตัง จากหนังสือทำวัตรเช้า-เย็น และบทสวดมนต์พิเศษบางบท วัดโมกขวนาราม ฉบับพุทธศักราช 2560 ถ้าพูดเรื่องผี หลายคนคงเคยมีประสบการณ์กลัวผีมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ สาเหตุของการกลัวผีแต่ละคนอาจจะแตกต่างกัน ส่วนผีจะมีจริงหรือไม่อย่างไรนั้น ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สำหรับผู้อ่านก็เคยมีประสบการณ์มาแล้วในวัยเด็ก บางครั้งก็ฝันร้าย คุณแม่จะเอาฝ้ายมาผูกข้อมือ ให้คุณพ่อผูกข้อมือให้ด้วย และท่านแนะนำให้สวดบทยันทุน ในตอนนั้นก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร แปลความหมายก็ไม่ได้ หลังจากได้ฝึกสวดมนต์บทนี้ ในที่สุดก็จำได้ขึ้นใจ ความหมายของบทสวดมนต์ยันทุนนิมุตตัง คำแปลสุดท้ายของแต่ละท่อนแปลว่า ขอสิ่งเหล่านั้นถึงความพินาศไป ด้วยอานุภาพพระพุทธเจ้า ท่อนต่อไป ก็เป็นขอสิ่งเหล่านั้นถึงความพินาศไป ด้วยอานุภาพพระธรรมเจ้า และท่อนสุดท้าย ขอสิ่งเหล่านั้นถึงความพินาศไป ด้วยอานุภาพพระสงฆ์เจ้า ซึ่งความหมายเป็นการเสริมสร้างพลังใจให้ผู้สวด ยันทุนนิมิตตัง อวมังคะลัญจะโย จามะนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ลางชั่วร้ายอันใด และอวมงคลอันใด เสียงนก เป็นที่ไม่ชอบใจอันใด และบาปเคราะห์อันใด สุบินความฝันชั่ว อันไม่พอใจอันใดมีอยู่ ขอสิ่งเหล่านั้นจงถึงความพินาศไป ด้วยอานุภาพพระพุทธเจ้า ยันทุนนิมิตตัง อวมังคะลัญจะโย จามะนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปัคคะโห ทุสสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ลางชั่วร้ายอันใด และอวมงคลอันใด เสียงนก เป็นที่ไม่ชอบใจอันใด และบาปเคราะห์อันใด สุบินความฝันชั่ว อันไม่พอใจอันใดมีอยู่ ขอสิ่งเหล่านั้นจงถึงความพินาศไป ด้วยอานุภาพพระธรรมเจ้า ยันทุนนิมิตตัง อวมังคะลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ลางชั่วร้ายอันใด และอวมงคลอันใด เสียงนก เป็นที่ไม่ชอบใจอันใด และบาปเคราะห์อันใด สุบินความฝันชั่ว อันไม่พอใจอันใดมีอยู่ ขอสิ่งเหล่านั้นจงถึงความพินาศไป ด้วยอานุภาพพระสงฆ์เจ้า ในพระสูตรตันตปิฎกเล่มที่ 17 หน้าที่ 53 พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีตนเป็นเกาะที่พึ่งเถิด อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย จงมีธรรมเป็นเกาะเป็นที่พึ่งเถิด อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธะ ธัมมะ สังฆะ ในใจเราเป็นที่พึ่งของเรา
ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ การให้ปัญญาเป็นทาน มีคุณค่ากว่าการให้ทั้งปวง ด้วยรักจากใจ ช่อง Reading for You โดยแมวเหมียว พบกันอีกครั้งในคลิปต่อไป ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ